ตอนที่ 130 ซูยี่เข้าใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้สนใจการทดสอบเลย สิ่งเดียวที่เธอสนใจคือ เธอจะมีตำแหน่งเดียวกันกับซูยี่ ซูยี่คิดว่าเขาควรจะแสดงความขอบคุณต่อหญิงสาวที่สวยคนนี้สำหรับความรักของเธอที่มีต่อเขา แต่ในช่วงเวลาแห่งความหายนะที่วุ่นวายแบบนี้ มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำและต้องได้รับการแก้ไขซะก่อน ซูยี่ขี้เกียจเกินกว่าที่จะดูช่องสนทนาในเมือง มันยังคงวุ่นวายอีกครั้ง และเขาไม่ได้มีพลังมากพอที่จะอ้างว่า เขาคือผู้บัญชาการตัวจริง การคำนวณและการโจมตีทางวาจาแบบนี้ บอกตรงๆก็คล้ายกับสงครามปากในการปะทะกันระหว่างสองประเทศในยุคสมัยที่รู้จักกันดี มีประชาชนโกรธแค้นและโต้แย้ง เปิดโปงคำโกหกของศัตรู แต่ใครเคยเห็นผู้นำสูงสุดลงมาทำสงครามฝีปากด้วยตนเองบ้าง ทำในสิ่งที่ถูกต้องย่อมมีคนมาแก้ต่างให้เอง ซูยี่ไม่ได้ตื่นตระหนกแล้ว แต่การลงมือปฏิบัติก็ไม่ได้ช้า เขาไม่โกรธแล้ว แต่แค้นนี้ต้องชำระ ซูยี่มอบอำนาจให้กับเจียงเซียวซีดำเนินการทันที พร้อมกับออกหน้าเอง ไม่ปล่อยปละละเลยอีกต่อไป เรียกหลินเย่และเหล่าหัวหน้าฝ่ายยุทธการ รวมไปถึงเจ้าซือฉีเฉินเชื่อเหรินแพทย์ทั้งสองคน โดยมีแพทย์สองคนเป็นแกนหลัก เรียกประชุมผู้อยู่อาศัยในพื้นที่รวมตัวทั้งหมด ที่มีความสามารถด้านการแพทย์และอุตสาหกรรม เพื่อร่วมมือกันผลิตยาต้านเชื้อราในปริมาณมาก ซูยี่ออกคำสั่งเด็ดขาดว่า 2 วัน อย่างมาก 2 วัน ยาต้านเชื้อรารุ่นแรกต้องพร้อมใช้งาน การช่วยเหลือภัยพิบัติเหมือนกับการดับไฟ ประชาชนกำลังรอเรา เราต้องไม่ทำให้ความหวังของประชาชนผิดหวัง หลังจากออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดกับทีมแพทย์แล้ว ซูยี่หันไปออกคำสั่งใหม่ให้กับหลินเย่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้นำทรัพยากรช่วยเหลือที่เราสามารถใช้ได้บางส่วนออกมา ออกปฏิบัติการทั้งหมด แบ่งเป็นกลุ่มย่อย เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือทั่วเมือง แต่ละทีมต้องมีทหารองครักษ์ปีศาจอย่างน้อยหนึ่งนาย เพื่อยืนยันตัวตน ทีมช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องพาคนกลับมาอย่างปลอดภัย แต่ต้องรับประกันว่าผู้รอดชีวิตที่พบเจอไม่มีความกังวลเรื่องชีวิตและความเป็นอยู่ ช่วยเหลือฉุกเฉินก่อน หากพบผู้รอดชีวิตที่มีความยากลำบากในการดำรงชีวิต ให้พาพวกเขามายังพื้นที่รวมตัวเป็นอันดับแรก โดยให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุเด็กและสตรีเป็นลำดับแรก ไม่จำกัดขอบเขตการช่วยเหลือ เป้าหมายของเราคือช่วยผู้รอดชีวิตทั้งเมือง ทั้งเมืองจินลิงต้องอยู่รอด น้ำเสียงของซูยี่เข้มงวดมาก แต่หลินเย่กลับตื่นเต้นเป็นพิเศษ เสียงตอบรับดังก้องไปทั่ว รับรองว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ สำหรับหลินเย่แล้ว เธออยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสถานะที่ถูกต้องในโลกนี้มากๆ การปฏิบัติเช่นนี้ จึงจะสามารถทำให้ความรับผิดชอบของเธอในฐานะทหารเป็นจริงทำให้เธอสามารถปฏิบัติตามความหมายของการเป็นทหารหัวเซียนั่นก็คือปกป้องประชาชนพูดถึงของสองอย่างที่ใช้พิสูจน์ตัวเองนี้ส่วนที่ยากที่สุดคือไม่สามารถเปิดเผยในช่องแชทได้แต่ซูยี่ไม่สนใจแล้วมีของสองอย่างที่ประเทศให้มาเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่เขากลับใช้ไม่ได้ดูเหมือนจะเป็นข้อเสียที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัดแต่จริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดประเทศก็ไม่ได้กำหนดว่าผู้บัญชาการต้องพิสูจน์ตัวเองในช่องแชทเสมอไปผู้บัญชาการจะเป็นแค่ตำแหน่งลอยๆในช่องแชทได้อย่างไรผู้บัญชาการต้องลงมือปฏิบัติจริงสิ่งของทั้งสองอย่างเป็นเพียงสิ่งที่ประเทศมอบให้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บัญชาการพิสูจน์ตัวตนในระหว่างการทำงานจริงเพื่อแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่จำเป็นโดยเนื้อแท้แล้วสิ่งของสองอย่างนี้ไม่จำเป็นเลยหากไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ผู้บัญชาการก็จะไม่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประชาชนหรอถ้าอย่างนั้นคุณทำเพื่อความสูงส่งของตำแหน่งนี้หรือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประชาชนอย่างจริงใจหรือเปล่า แม้แต่ผู้บัญชาการตัวจริงไม่ว่าจะมีหรือไม่มีมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ผู้บัญชาการควรทำซูยี่เข้าใจประเด็นนี้แล้วหลุดพ้นจากกับดักการพิสูจน์ตัวเองของฝ่ายตรงข้ามโดยสิ้นเชิงฉันจะตั้งใจช่วยเหลือประชาชนไม่คิดจะเล่นเกมวางแผนเล่ห์เหลี่ยมอะไรกับพวกเขาแล้วในขณะที่หลินเย่นำทัพออกไปเจียงเสี่ยวซีก็เสร็จสิ้นการแจ้งเตือนอย่างเป็นทางการให้กับสมาชิกทั้งหมดในพื้นที่รวมตัวรวมถึงพื้นที่รวมตัวของหมีขาวน้อยก็ได้รับการแจ้งเตือนภายในจากเจียงเสี่ยวซีเจ้านายได้รับการยอมรับจากกองทัพแห่งชาติได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการปฏิบัติการพิเศษเขตจินหลิงต่อไปงานในพื้นที่รวมตัวจะมีความรับผิดชอบหลักคือการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในจินหลิงต่อไปนี้จะทำการแจ้งเตือนสำคัญทั่วพื้นที่รวมตัวในหัวข้อที่ว่าประกาศสำคัญเกี่ยวกับการเสริมสร้างความรับผิดชอบของผู้บัญชาการและการสร้างที่หลบภัย 1. เสริมสร้างความรับผิดชอบของผู้บัญชาการรับประกันว่านโยบายและคำสั่งทั้งหมดของผู้บัญชาการจะถูกนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังในช่วงเวลาวิกฤตแห่งวันสิ้นโลกผู้บัญชาการได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการนำที่ยอดเยี่ยมและจิตวิญญาณแห่งการเสียสละอย่างไม่เห็นแก่ตัวสมาชิกทั้งหมดในพื้นที่รวมตัวต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงเจตนารมณ์ในคำสั่งของผู้บัญชาการเชื่อฟังคำสั่งอย่างเด็ดขาดและทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงหลักการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในวันสิ้นโลกว่าประชาชนต้องมาก่อนชีวิตต้องมาก่อน 2. กำหนดความรับผิดชอบในการช่วยเหลือประชาชนและต่อต้านภัยพิบัติอย่างชัดเจนปฏิบัติภารกิจแห่งวันสิ้นโลกสมาชิกทั้งหมดของที่หลบภัยของเราต้องตระหนักอย่างชัดเจนว่าเราไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตแต่ยังเป็นผู้พิทักษ์ของจินหลิงทุกคนต้องมีความตระหนักรู้ว่าจะช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติถือเป็นหน้าที่ของตน กล้าเผชิญหน้ากับความยากลำบากและความท้าทายทุกรูปแบบ ปกป้องความปลอดภัยในชีวิตของผู้รอดชีวิตทั้งเมืองอย่างแน่วแน่ 3. เสริมสร้างการบริหารภายในเพิ่มขีดความสามารถในการช่วยเหลือ หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในแต่ละที่หลบภัย ต้องปรับปรุงระบบบริหารภายในให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ปรับการจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสม ต้องรับประกันว่ามีวัสดุอุปกรณ์เพียงพอและแจกจ่ายอย่างเป็นธรรม แต่ละหน่วยงานต้องเพิ่มความสามารถในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของบุคลากรกลุ่มต่างๆ อย่างแข็งขัน ยกระดับในความสามารถในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของผู้อยู่อาศัย เสริมสร้างการฝึกอบรมคุณภาพทางการทหารของบุคลากรการรบ และหัวข้อต่างๆอีกมากมาย 1 ประกาศ 9 ประเด็น หลายรายละเอียดย่อย การเน้นย้ำมากมาย การใช้คำอย่างรอบคอบ รสชาติที่เข้มข้น ราวกับทำให้คนรู้สึกสับสน เหมือนกลับไปสู่ยุคสันติภาพ ครั้งแรกที่ซูยี่อ่าน เขาตะลึงทันที เจียงเสี่ยวซีเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะจริงๆ ถึงกับสามารถเขียนเอกสารราชการที่แทบจะหาที่ติไม่ได้ ไม่ต้องพูดอะไรมากแค่ประกาศชุดนี้ออกมา ก็ทำให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าใครคือผู้บัญชาการตัวจริง หากไม่มีกลิ่นอายของราชการและระบบการบริหารจัดการที่เป็นทางการ จะเป็นผู้บัญชาการได้ยังไง ผู้บัญชาการตัวจริงจะใช้รูปแบบการบริหารแบบนอกระบบได้หรือ นั่นเป็นไปไม่ได้ พวกเราจะสืบทอดเจตนารมณ์ของชาติ ได้รับมอบหมายในยามวิกฤต ยอมต้องใช้ระบบการบริหารแบบราชการหัวเสียที่เป็นทางการที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือเจียงเสี่ยวซีไม่ได้ออกแค่ประกาศและปล่อยปละละเลย เธอเป็นบุคลากรด้านการวางแผนในระดับสูง หลังจากประกาศก็มีนโยบายและแนวทางการบริหารในรายละเอียดตามมาอย่างต่อเนื่อง ทุกหัวข้อทุกรายละเอียด ทุกหน่วยงานภายในและบุคลากรสำคัญล้วนได้รับการแจ้งเตือน แม้แต่ที่หลบภัยหมีขาวน้อย ก็ได้รับการแจ้งเตือนอย่างเต็มที่ แม้แต่เฉินต้าเฟิงก็ได้รับหนังสือแต่งตั้งล่าสุด ประกาศการแต่งตั้งชั่วคราวลงนามโดยผู้บัญชาการเกี่ยวกับมาตรฐานภารกิจช่วยเหลือจินหลิงและกฎเฉพาะของสหายเฉินต้าเฟิงในช่วงวันสิ้นโลก ตอนนี้ภายในที่หลบภัยหมีขาวน้อย เฉินต้าเฟิงมองดูเอกสารในมือ ตอนนี้เขารู้สึกงุนงงเล็กน้อย เขาเกาศีรษะ แล้วก็มองน้องสาวอย่างงงๆพึมพำถามน้องสาวว่า นี่น้องสาว พวกเรา ยังไม่ตื่นใช่ไหม นี่มันยังเป็นวันสิ้นโลกในนิยายอยู่หรือเปล่า ที่เคยพูดถึงเรื่องการต่อสู้ฆ่าฟันล่ะ ที่เคยพูดว่าใครกำปั้นใหญ่ก็ได้ครองโลกล่ะ ฉันเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับ S แทบจะรับมือกับกองทัพทั้งกองทัพด้วยตัวคนเดียว เคยเป็นอันดับหนึ่งบนอันดับการต่อสู้ของจินหลิง เป็นชายชาตรีที่ถูกผู้รอดชีวิตมากมาย ด่าว่าเป็นฆาตกรโรคจิต ตอนนี้นายจะให้ฉันไปช่วยเหลือคน นายยังจะจัดการมอบหมายภารกิจให้ฉันอย่างเป็นทางการอีกด้วย นี่มันไม่ใช่แล้วไหม ฉันต้องการเป็นราชาแย่งชิงอำนาจ อย่างน้อยก็ต้องเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งวันสิ้นโลก แต่นายกลับให้ฉันทำเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประชาชนแบบนี้เนี่ยนะ มีขาวน้อยของฉันไม่ต้องการหน้าตาหรือยังไง ฉันมีค่าคนก็บุญแล้ว นายยังจะให้ฉันช่วยเหลือคนอีก จริงๆแล้วแบบนี้ก็ดีนะคะ ฉันเสี่ยวหลิงก้มหน้า เสียงอ่อนโยนเตือนพี่ชายว่า สิ่งนี้มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกลับไปก่อนวันสิ้นโลก ถ้าประเทศออกมาจัดการจริงๆ วันสิ้นโลกก็ไม่ได้ยืดเยื้อนานนักหรอก ประเทศไม่ได้ออกมาจัดการหรอก พวกเขาไม่อยู่บนโลกเลยด้วยซ้ำ นี่เป็นเรื่องที่เจ้านายของพวกเราทำ เฉินต้าเฟิงสะบัดเอกสารแต่งตั้งในมือพูดอย่างเยาะเย้ยว่า เขาให้ฉันไปช่วยเหลือคน ให้ตายเถอะ ฉันฆ่าคนมาก็มาก เขาต้องการให้ฉันวางมือหรือยังไง พี่ไม่อยากทำหรอคะ แน่นอนว่าไม่อยากทำ นี่มันวันสิ้นโลกนะ มันไม่มีกฎเกณฑ์ กำปั้นเนี่ยใหญ่สุดแล้ว แต่ว่าเฉินเซียวหลิงก้มหน้าลังเลเล็กน้อยและพูดว่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าพี่เป็นวีรบุรุษจริงๆนะ แค่วิธีการอาจจะไม่ถูกต้องไปหน่อย ถึงแม้ว่าประเทศจะมีอยู่ อย่างน้อยก็ควรจะมีวีรบุรุษแห่งยุคสมัยอีกมากมาย พี่มักจะบอกฉันว่ายุควุ่นวายย่อมเกิดวีรบุรุษ ดวงตาเฉินเซียวหลิงเปล่งประกาย มองเฉินต้าเฟิงด้วยความชื่นชมอย่างชัดเจน กล่าวว่า ฉันคิดว่าพี่ก็คือวีรบุรุษในยุควุ่นวาย เป็นมหาวีรบุรุษ เป็นมหาวีรบุรุษที่สามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมากมาย วีรบุรุษหรอ เฉินต้าเฟิงเลิกคิ้ว คนที่ชอบการฆ่าฟันอย่างเขา เหยียบย่ำบนซากศพ จะเรียกว่าวีรบุรุษได้หรอช่างไร้เดียงสาจริงๆ เฉินต้าเฟิงไม่สนใจโยนเอกสารทิ้งและหันหลังเดินจากไป พี่จะไปไหน ไปทำงาน เฉินต้าเฟิงโบกมือโดยไม่หันหลังกลับมา น้องก็อยู่บ้านไปแล้วกัน ระวังเจ้าหมอนั่นด้วย หลู่เหนียนซินน่ะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ทำงานที่คนอื่นมันน่ารำคาญชะมัด มีเรื่องวุ่นวายตลอดเลย เหตุการณ์พัฒนาไปอย่างราบรื่น ราบรื่นกว่าที่ซูยี่คาดไว้และเร็วมากด้วย เมื่อยารุ่นแรกผลิตเสร็จ เพียงแค่หลินเย่และที่หลบภัยหมีขาวน้อย เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือขนาดใหญ่วันแรกพร้อมกัน บรรยากาศในช่องแชทก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อคืนมีการประกาศระบบผู้บัญชาการเช้านี้ก็เริ่มปฏิบัติการแล้ว ผู้บัญชาการของเราเก่งจริง นำทหารองครักษ์ปีศาจแจกจ่ายอาหารไปทั่วเมืองช่วยเหลือทุกบ้านทุกครัวเรือน ฉันอยู่ทางตะวันออกของเมือง ฉันได้รับด้วย มีน้ำเย็นแล้วก็ขนมปังรวมไปถึงเสื้อผ้าใหม่บางส่วน ทีมช่วยเหลือไม่ได้บังคับให้ฉันออกจากที่หลบภัย แถมยังช่วยกำจัดเชื้อรากินคนในบริเวณใกล้เคียงให้ด้วย ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกัน ฉันเห็นทหารองครักษ์ปีศาจด้วย เหมือนกับในรูปถ่ายของสงครามรอบแรกเป๊ะเลย น่าเกลียดชะมัด มันบินได้จริงๆ แต่กลิ่นตัวแรงมาก เหม็นหึ่งเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผู้บัญชาการที่พวกนายพูดถึงเป็นคนที่ผมเข้าใจใช่ไหม ผู้บัญชาการของจินหลิงไม่ได้อยู่ที่ใจกลางเมืองหรอกหรอ ได้ยินมาว่ามีสวัสดิการดีมาก แต่พี่น้องที่ไปแล้วยังไม่มีใครให้ข้อมูลเลย หายเงียบไปเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย มีคนถามขึ้นมา แต่ก็ถูกคัดค้านอย่างรวดเร็ว ใจกลางเมืองหรอ ไม่รู้อ่ะ ผมนอนหลับไปเมื่อคืน แค่รู้ว่าวันนี้ทีมช่วยเหลือมาที่บ้าน ผมเห็นทหารองครักษ์ปีศาจด้วยนะ ที่มีทหารองครักษ์ปีศาจถึงจะเป็นผู้บัญชาการตัวจริงไม่ใช่หรอ แล้วที่ใจกลางเมืองนั่นอะไร อ๋อ คุณหมายถึงชื่อที่หลบภัย2อันที่ติดอันดับบนสินะ อ๋อ ยุควุ่นวายแบบนี้ย่อมมีคนที่โง่เขลาอยากจะปลอมตัวเป็นคนอื่นก็เข้าใจได้นะไม่ใช่นะพวกนายยังมองไม่ออกอีกหรอเจ้านายใหญ่ในใจกลางเมืองนั่นเป็นตัวปลอมมันชัดเจนมากเลยนะเมื่อวานก่อนเขาก็บอกว่าตัวเองเป็นเจ้านายใหญ่อันดับหนึ่งที่เพิ่งจะตั้งชื่อวันนี้ก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้บัญชาการนี่เขาเป็นตัวตลกชัดๆเจ้านายใหญ่อันดับหนึ่งฮะขำจนตายแหละเจ้านายใหญ่อันดับหนึ่งคือศูนย์บัญชาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวันสิ้นโลกของประชาชนจินหลิงเขาเป็นศูนย์คิดว่าตาฉันบอดแยกไม่ออกระหว่างสองตัวอักษรนี้หรือยังไงฉันก็คิดว่ามันตลกดีนะจะมีใครปลอมตัวได้แย่ขนาดนี้พอนึกถึงบรรยากาศเมื่อคืนการปลุกระดม <laughs> ไม่รู้ว่าหลอกผู้รอดชีวิตโง่ๆไปกี่คนแล้วในช่องแชทก็เต็มไปด้วยคนสะใจกับความซวยของคนอื่นและมีผู้รอดชีวิตมากมายที่โอ้อวดว่าได้รับการช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยกลุ่มแรกที่ออกมาแก้ต่างกับซูยี่ปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ตัวซูยี่เองไม่เคยโพสต์อะไรเลยแม้แต่สองพื้นที่รวมตัวภายใต้การควบคุมของเขาก็แทบจะไม่มีใครพูดอะไรยกเว้นพวกเฉินต้าเฟิงที่ไม่พอใจก็พูดไป 2-3 ประโยคคนที่เหลือล้วนแล้วแต่แสดงท่าทีเฉยเมยอย่างน้อยก็ในสายตาคนนอกเป็นแบบนั้นผู้บัญชาการตัวจริงไม่สนใจว่าจะมีคนปลอมตัวหรือไม่เขาสนใจแต่ปัญหาหลักของการต่อต้านภัยพิบัติและช่วยเหลือประชาชนจริงๆผู้รอดชีวิตที่ฉลาดหลายคนมองออกแล้วของปลอมตะโกนให้คนไปที่หลบภัยของตัวเองแต่ผู้บัญชาการตัวจริงกลับพยายามส่งวัสดุช่วยชีวิตออกไปและในทีมช่วยเหลือยังมีทหารองครักษ์ปีศาจอยู่จริงๆประกอบกับรายละเอียดการโกหกของพวกปลอมแปลงแทบจะเห็นช่องโหว่เต็มไปหมดเรื่องแบบนี้แค่มองก็รู้แล้วว่าของจริงของปลอมทำไมถึงมีคนหลงกลเมื่อคืนนี้ล่ะบางคนไม่เข้าใจแต่ก็เห็นที่หลบภัยบางแห่งพูดเมื่อคืนออกมาโต้แย้งยืนยันว่าใจกลางเมืองไม่ใช่ของปลอมยืนยันว่าพวกที่แก้ต่างกับซูยี่เป็นพวกตัวปลอมที่หลอกลวงผู้คนเงียบไปเลยเจ้าพวกคนโง่ทีมช่วยเหลือตัวจริงมาแล้วยังจะแกล้งตาบอดอีกพวกนายสมควรทนทุกข์ทรมานในวันสิ้นโลกแบบนี้ ฉันขอถามอะไรหน่อยพวกนายรู้ว่าคนข้างบนเป็นของปลอมก็แล้วทำไมยังดื้อรั้นขนาดนี้ล่ะเพราะความกตัญญูต่อพ่อแม่หรือยังไงทำไมพวกนายมีปัญหาเยอะแต่ฉันไม่สนยังไงผู้บัญชาการก็จะจัดการพวกนายที่เป็นตัวบ่อนทำลายฉันนั่งกินแตงโมอยู่บ้านก็พอแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วคนพวกนี้มันไร้อย่างอายเหลือเกินมีใครอยากจะร่วมมือกับฉันไหมเราต้องการกำราบกระแสที่ไม่ถูกต้องนี้ให้ได้ใช่ใช่ใช่กำราบเลย ฉันจะเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับสหายผู้บัญชาการเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับประเทศปกป้องการปฏิบัติการช่วยเหลือจินหลิงคืนความสดใสให้กับจินหลิงสิ่งนี้ทำให้ผู้รอดชีวิตที่เพิ่งว่างเหล่านี้รู้สึกสะใจและขบขัน เคยเห็นคนไร้ยางอายแต่ไม่เคยเห็นใครที่ไร้ยางอายถึงขนาดไม่สนใจความจริงมากขนาดนี้พวกนายอยากจะเล่นเกมโจมตีทางวาจาใช่ไหมได้เล่นก็เล่นผู้บัญชาการมีศักดิ์ศรีสูงส่งยังมีเรื่องสำคัญต้องไปทำไม่อยากจะมาวุ่นวายกับพวกคนเลวอย่างแกแต่พวกเราเหล่าคนว่างๆเนี่ยพวกเราเป็นกลุ่มมวลชนที่เฝ้าระวังกินอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำก็ชอบมาเล่นกับพวกตัวตลกอย่างพวกนายนี่แหละได้สู้กันให้ถึงที่สุดเลยยังไงการทำแบบนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือประเทศไปที่ไหนก็อธิบายได้ทุกคนคิดว่าแม้แต่การใช้ปากของตัวเองปลุกสติผู้รอดชีวิตที่ถูกหลอกเพียงคนเดียวก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแต่พวกเขากลับมองข้ามไปว่าพลังปากเดียวนั้นมันไม่ใหญ่มากพอแต่เมื่อหลายปากรวมกันนั่นคือเสียงของประชาชนประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทุกครั้งที่เสียงของประชาชนดังกึกก้องย่อมไม่มีใครหยุดยั้งได้ตอนที่131ทั้งเช้าซูยี่ยุ่งอยู่กับการช่วยเจียงเสี่ยวซีจัดการรายละเอียดต่างๆของนโยบายช่วยเหลือข้อแรกเพื่อฝึกฝนและพัฒนาความสามารถในการบริหารงานของตนเองข้อ 2 ซูยี่ต้องการมีส่วนร่วมในกระบวนการการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ด้วยตนเองถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อย่างง่ายๆแต่อย่างน้อยๆการควบคุมทีมเล็กๆจากระยะไกลก็ไม่ได้เป็นปัญหาการรับผิดชอบการช่วยเหลือในเขตเมืองและย่านใดย่านหนึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาซูยี่ตัวเขาเองแทบจะไม่มีเวลาดูช่องแชทเขายุ่งจนกระทั่งถึงเวลารับรางวัลพรสวรรค์ตอนเที่ยงรางวัลวันนี้ยังคงเป็นไอเทมผลิตอาหารระดับ B ซึ่งเป็นสิ่งที่ซูยี่ต้องการมากที่สุดเพราะกิจกรรมช่วยเหลือในปัจจุบันของเขาต้องใช้วัสดุสิ้นเปลืองจำนวนมากยิ่งมีของพวกนี้มากความเร็วในการซื้อใจประชาชนของซูยี่ก็จะเร็วมากขึ้นซูยี่ระวังตัวอยู่ตลอดว่าฝ่ายใจกลางเมืองจะมีการเคลื่อนไหวแปลกๆหรือไม่เจียงเซียวซีเตือนซูยี่ตั้งแต่ตอนเช้าฝ่ายตรงข้ามยังมีวิธีการแก้สถานการณ์ได้พวกเขาสามารถสร้างความวุ่นวายต่อไปได้ตราบใดที่การกระทำของพวกเขาสอดคล้องกับเราอย่างมากพวกเขาก็ยังสามารถสร้างความสับสนระหว่างของจริงและปลอมต่อไปได้ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามยอมเสียสละอย่างหนักทำการช่วยเหลือด้วยความจริงใจซูยี่ก็ไม่มีทางกดดันฝ่ายตรงข้ามได้ในระยะสั้นมากสุดเขาใช้ตัวตนของทหารองครักษ์ปีศาจเพื่อพิสูจน์ตัวตนของทีมช่วยเหลือเพราะสำหรับผู้รอดชีวิตเหตุผลที่พวกเขาไว้วางใจและโน้มเอียงไปทางผู้บัญชาการส่วนใหญ่ก็เพราะผู้บัญชาการมีความน่าเชื่อถือของประเทศเป็นผู้ค้ำประกันเป็นกำลังทางการที่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้หากในใจกลางเมืองทำเรื่องคล้ายๆกับผู้บัญชาการแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ผู้บัญชาการประชาชนก็จะไม่รู้สึกไม่ดีกับพวกเขามากนักเพราะเมื่อเผชิญกับผลประโยชน์ส่วนตัวเรื่องบางเรื่องก็สามารถถูกกลุ่มคนเลือกที่จะลืมได้กลยุทธ์นี้อันตรายมากดังนั้นซูยี่จึงต้องระวังตัวอยู่ตลอดเตรียมแผนการรับมืออย่างแข็งขันแต่ซูยี่รอทั้งเช้าก็ไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวใดๆจากฝ่ายตรงข้ามเลยจากการวิเคราะห์ข่าวกรองที่หวังซื่อส่งมาฝ่ายตรงข้ามยังคงพยายามเกณฑ์คนอย่างหนัก ไม่ได้ทำตามรูปแบบช่วยเหลือของซูยี่ ในพื้นที่รวมตัวไม่มีการเคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์ขนาดใหญ่ ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่อยากจะแจกวัสดุอุปกรณ์ให้กับผู้รอดชีวิตฟรีๆ เสียดายผลประโยชน์ แต่ก็ยังอยากได้คุณธรรมและใจประชาชนเนี่ยนะ ซูยี่ยิ้มเขาลูบคาง หันความสนใจกลับมายังพรสวรรค์ของตัวเอง พอพูดถึงรางวัลที่ได้รับในช่วงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรางวัลประเภทอาหาร 2 วันมานี้ฉันมีความรู้สึกว่าต้องเผชิญหน้ากับใจกลางเมืองแล้วทำไมรางวัลพรสวรรค์ของฉันยังไม่ให้รางวัลที่สามารถต่อกรกับพรสวรรค์ของฝ่ายตรงข้ามได้สักทีล่ะ ซูยี่พึมพำทำให้เขาสังเกตเห็นความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลพรสวรรค์ของตัวเอง หรือแม้แต่เจียงเสี่ยวซีดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจพรสวรรค์และวิธีการทรงพลังที่มีการเล่าลือของฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะเจียงเสี่ยวซีดูเหมือนจะมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วซูยี่สังเกตเห็นจุดนี้ แต่เขาไม่ได้ถามเจียงเสี่ยวซี เขาตั้งใจจะคิดด้วยตนเอง เสี่ยวซีเคยบอกว่าการคิดกลยุทธ์ต้องจับประเด็นสำคัญให้ได้ สิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการคือประชากร ดังนั้นวิธีที่จะเอาชนะเขาก็น่าจะเป็นประชากร ถ้าฉันเป็นฝ่ายตรงข้าม พรสวรรค์ของฉันต้องการกระแสประชากรให้ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง งั้นฉันคงทำเรื่องที่ผู้บัญชาการทำไปแล้วแน่ๆ แม้แต่การแจกของฟรีเพื่อล่อคนเข้ามาก็ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แต่เขาไม่ได้ทำแบบนั้น แถมยังดูตระหนี่นิดหน่อยด้วย แม้ว่าข่าวกรองหลายอย่างจะบอกว่าเขาไม่ขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ แต่เขาก็ไม่ได้แจกจ่ายวัสดุอุปกรณ์ออกไปเอง สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเขายังมีข้อจำกัดอื่นๆ นอกจากประชากรแล้ว เขาอาจจะมีข้อเสียที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์ออกจากพื้นที่รวมตัวได้ ซูยีรีตาลงพยายามชั่งน้ำหนักจุดอ่อนและข้อบกพร่องของฝ่ายตรงข้าม จากพฤติกรรมปัจจุบัน ตอนนี้อย่างน้อยก็สามารถยืนยันได้ว่าการขัดขวางความเร็วในการไหลเข้าของประชากรของฝ่ายตรงข้าม นี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องอย่างแน่นอน ช่วงระยะสั้นซูยี่ไม่อยากจะคิดอะไรมาก เขาไม่ใช่คนเก่งอย่างเจียงเสี่ยวซีที่ฉลาดมากๆ ก็คงต้องรอข่าวจากหวังซื่อก่อน ตอนนี้จัดการเรื่องการช่วยเหลือไปก่อน ซูยี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขามองข้อความแจ้งเตือนใหม่ เป็นข้อความการคัดลอกพรสวรรค์ปรสิต เนื่องจากคุณได้ใช้พรสวรรค์ปรสิต วันนี้คุณได้คัดลอกไอสังหารจากเป้าหมายที่คุณปรสิตไว้ ไอสังหารฉบับคัดลอก คุณได้รับไอสังหารที่ฝ่ายตรงข้ามสั่งสมมา รวมไปถึงสายตา การเคลื่อนไหวอารมณ์อื่นๆ แต่เนื่องจากคุณยังไม่ได้ฆ่าสิ่งมีชีวิตที่มากพอ ประสิทธิภาพโดยรวมจะลดลง 50% แม้แต่ของแบบนี้ก็คัดลอกได้ด้วยเหรอ สวีตกใจ เขาเข้าไปในห้องน้ำและมองตัวเองในกระจก ดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก สายตาดูเฉียบคมขึ้นเล็กน้อย บุคลิกก็ดูเปลี่ยนไปนิดหน่อย สวีมองตัวเองในกระจกจู่ๆสายตาก็จริงจังขึ้น เขาตะโกนเสียงต่ำว่า ค่ะ ในชั่วพริบตาสวีรู้สึกว่าดวงตาของตัวเองในกระจกส่งประกายมืดมนที่ทำให้ใจสั่น ทั่วร่างแผ่รัศมีกดดันที่ลึกล้ำดั่งมหาสมุทร นี่คือความรู้สึกที่สวีมีต่อไอสังหารในชั่วขณะนั้น มันไม่ได้รุนแรงราวกับพายุ และไม่ได้เหมือนงูพิษในความมืด มันเป็นความรู้สึกเหมือนคลื่นมหาศาลที่ท่วมท้นจมูกและปากทำให้เกิดความหวาดกลัวและเคารพยำเกรงที่บรรยายไม่ถูกใช้ได้ดีทีเดียวเจ้ายี่ยิ้มเมื่อครู่นี้เขาเกือบจะตกใจตัวเองเล็กน้อยพอดีกับตอนนั้นหุ่นยนต์นอกประตูก็เปิดประตูเข้ามานำอาหารกลางวันของวันนี้มาให้กับซูยี่เจียงสุยซียุ่งมากเป็นพิเศษในวันนี้เธอมีเวลาแค่เตรียมอาหารให้กับซูยี่แต่ไม่มีเวลามาส่งด้วยตัวเองซูยี่เข้าใจเขารับประทานอาหารคนเดียวพลางเปิดช่องแชทเพื่อฆ่าเวลาดูซิว่าวันนี้มีข่าวคราวอะไรบ้างในเมืองเฮ้เดี๋ยวนะตอนนี้ในช่องแชทมันเต็มไปด้วยพวกกลุ่มของคนในใจกลางเมืองเมื่ออ่านแล้วพวกเขาหาเรื่องให้กับตัวเองหรือไงซูยี่ส่ายหัวเขายังไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกระแสความคิดเห็นที่เกิดในช่วงเช้าเลยขณะที่ซูยี่กำลังจะปิดช่องแชทที่เพิ่งเปิดเขาเห็นการโต้เถียงอย่างดุเดือดที่กำลังเกิดขึ้นกระแสความคิดเห็นที่ควรจะสรรเสริญใจกลางเมืองอย่างสิ้นเชิงวันนี้กลับมีที่หลบภัยหลายแห่งออกมาจับผิดมีคนวิเคราะห์แยกแยะอย่างละเอียดเปิดเผยความจริงที่ผู้คนในใจกลางเมืองพยายามปลอมแปลงเป็นผู้บัญชาการผู้คนในใจกลางเมืองแน่นอนว่าไม่พอใจทั้งสองฝ่ายเกิดการประทะทางวาจาทำให้ช่องแชทในเมืองแบ่งออกเป็น3ฝ่ายฝ่ายแรกตัวแทนของพื้นที่รวมตัวในใจกลางเมืองย้ำถึงสถานะที่ถูกต้องของใจกลางเมืองเน้นย้ำว่ามีวัสดุอุปกรณ์อุดมสมบูรณ์มีกำลังแข็งแกร่งและยืนยันว่าตนเป็นผู้บัญชาการตัวจริงฝ่ายที่2ยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับผู้คนในใจกลางเมืองเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่มีทหารองครักษ์ปีศาจนอกจากนี้ยังมีชื่อคำว่าศูนย์ชัดเจนว่าเป็นของปลอมฝ่ายที่3กลุ่มคนดูไม่ได้แสดงความคิดเห็นแอบดูอย่างเงียบๆบางครั้งก็โผล่ออกมาเยอะหยัน 2-3 ประโยค ซูยี่อยู่ในฝ่ายที่3เขาอ่านบันทึกการแชทไปเรื่อยๆจนหัวเราะออกมาเฮ้กลุ่มคนพวกนี้มีฝีมือจริงคัดลอกและเน้นย้ำแค่ไม่กี่ประโยคซ้ำๆทำเอาอีกฝ่ายเกือบจะทนไม่ไหวแล้วซูยี่ถึงกับหัวเราะมีพี่ๆที่เน้นย้ำเรื่องทหารองครักษ์ปีศาจในช่องแชทตลอดไม่ว่าผู้คนในใจกลางเมืองจะโอ้อวดอย่างไรพูดจาไพเราะเพราะพริ้งแค่ไหนก็หนีไม่พ้นการโจมตีด้วยทหารองครักษ์ปีศาจเมื่อไม่มีทหารองครักษ์ปีศาจก็ไม่ใช่ผู้บัญชาการอะไรนะพวกนายบอกว่าฉันไม่มีเหตุผลหรองั้นได้ส่งของกินมาให้ฉันหน่อยบ้านของฉันอยู่ที่นี่ถ้านายกล้าส่งคนมาฆ่าฉัน และถ้าฉันไม่ได้โพสอะไรเลยนั่นแสดงว่าพวกแกนั้นตัวปลอมพวกนายไม่อยากจะเสียสละผลประโยชน์ด้านวัสดุอุปกรณ์ของตัวเองอย่างนั้นหรอได้งั้นเรามาคุยเรื่องที่นายไม่มีทหารองครักษ์ปีศาจต่อดีกว่า